บทที่ 95 จดหมายสั่งความ อาทิตย์โผล่พ้นเมฆชอนปิวรู้สึกมีพลังกดดันคุกคามถึงตัวจึงสะบัดดาบวาบใส่เจ้าตั๊กแตนก็เกิดเป็นประกายรุ้งเงินอันเจิดจ้าบาดตาตีโต้สวนไปด้วยระดับความเร็วสุดแสนกระบวนท่านี้เป็นท่าที่3ของเพลงดาบเบญจพิฆาต นามอาทิตย์โผล่พ้นเมฆกระบวนท่าดาบโชนปิวแม้จู่โจมที่หลังกลับบรรลุถึงก่อนแววเสียงดังฉับข้อมือซ้ายเจ้าตั๊กแตนถูกฟันขาดเสมอศอกเจ้าตั๊กแตนทั้งเจ็บปวดรวดร้าวทั้งแตกตื่นตระหนกส่งเสียงอุทานออกมาหงายร่างสาดพุ่งถอยไปด้านหลังแต่ทว่าประกายดาวคล้ายอาทิตย์ลอยเด่นอยู่เหนือศีรษะยังคงเคลื่อนตามติดมาครอบคลุมเจ้าตั๊กแตนอยู่ภายใต้รัศมีการจู่โจมเจ้าตั๊กแตนสุดจะหลบเลี่ยงได้คมดาบพอกรีดผ่านศีรษะเจ้าตั๊กแตนก็ถูกฟันหลุดจากบ่าร่างที่ไร้หัวของมันยังพุ่งถอยไปอีกหลายก้าวคอยล้มลงกับพื้นโชหุนปิวเห็นเพลงดาบเบญจพิฆาตกระบวนท่าหลังเข้มแข็งกว่าท่าแรกอานุภาพยิ่งมายิ่งเกลียวกราดถึงกับจับจ้องสากศพเจ้าตั๊กแตนอย่างตะลึงลานนางเฒ่าอสุภาหักหานกับเฒ่าเก่าคันและเกียกกลังรู้สึกหนักมือกินแรงพอเห็นเจ้าตั๊กแตนเสียชีวิตยิ่งประวันลนลานร้องดังๆว่าเด็กทั้งหลายรีบย่ำกลองส่งสัญญาณผู้เฒ่าเก่าคันหัวเราะพลางกล่าวว่าท่านคิดย่ำกลองร้องเรียนในตอนนี้ก็สายเกินการแล้ว อาวุธไม่วิงบอนคนในมือพลันจี้พุ่งออกเกาใส่ซอกแขนนางเฒ่าอสุภะคราหนึ่งนางเฒ่าอสุภะเกรงกลัวถูกจี้ชัยที่สุดถึงกับส่งเสียงหัวเราะเคียกๆออกมาผู้เฒ่าเกาคันหัวเราะดังสนั่นกล่าวว่าในที่สุดนับว่าเกาถูกที่คันของท่านแล้วนางเฒ่าอสุภะกวาดกระหน่ำไม้เท้าหัวอสรพิษในมือออกคำรามว่าเฒ่าบัดซบเราผู้เฒ่าขอเสียงกับท่านแล้วผู้เฒ่าเกาคันหลบเลี่ยงไปมาอาวุธไม่วิงวอนคน ยืดหดแบบปราบมุ่งเกาใส่ที่คันตามร่างกายของนางปากกล่าวอย่างยิ้มแย้มอย่าได้มีโทสะกระดูกเนื้อหนังท่านคันยิ่งเราจึงเกาให้รายคาต้องให้สามีท่านคงไม่ปรนนิบัติท่านอย่างสนิทสนมปานนี้เพิ่งขาดคำเสียงคว้ากดังตามติดมาอาวุธไม่วิงวอนคนตะกุยเสื้อผ้าที่วางเอวขาดวิ่นสัมผัสถูกผิวเนื้อ นางเฒ่าอสุภะแม้เหลือนร่างผอมสุบลงเหลือแต่หนังหุ้มกระดูกแต่กริ่งเกรงถูกจี้ชัยที่สุดวิชาเกาคันของผู้เฒ่าเกาคันก็ยอดเยี่ยมยิ่งขณะเกาใส่ศัตรูมักเกาได้พอดีเป็นที่สุดจนผู้คนรู้สึกคันหาเจ็บปวดรวดร้าวไม่ยามนั้นนางเฒ่าอสุภะถูกเกาจนหัวร่อคิกอีกคราจากนั้นคุณแค้นแทบคุ้มคลั่งแผดด่าว่าเฒ่าบัดซบไร้อย่างอายลองรับเราไม้เท้าหนึ่งไม้เท้าหัวงูใช้ออกด้วยท่าทลายบรรพตหัวสัวกดกระแทกใส่ศีรษะผู้เฒ่าเก่าคันผู้เฒ่าเก่าคันสลับเท้าเคลื่อนกายผิวถอยสามเสียงขณะเดียวกันเกียร์กกหลังเสือเข้าประชิดใกล้สะบัดมือผุดพองใส่ศีรษะนางเฒ่าอสุภะแววเสียงดังชาด ฝ่ามือครานี้จู่โจมถูกเป้าหมายนางเฒ่าอสุภะล้มคว่ำไปเบื้องหน้าสิ้นสติสมประดีอีกด้านหนึ่งแปหอจินยินก็จี้พุ่งแส่ปัดถูกดวงตาข้างขวาของไซซีครึ่งหน้าจากนั้นตวัดเท้าเตะถูกขั้วหัวใจนางส่งเสริมนางลงสู่ปรภพเหตุการณ์ดำเนินถึงขั้นนี้บริวารดานจิ้งจอกที่สู้เยียงสัตว์จนตรอกมิกล้าหักล้างเสียไปพากันทิ้งอาวุธยินยอมรับการฆ่ากลุ่มแปหัวจินยินทะยานขึ้นสู่บนหลังคาตึกแห่งหนึ่งร้องดังๆว่าพวกเราวางเพลิงเผาผลาญดานจิ้งจอกนี้เถอะ ผู้เล่นกระดิ่งสนับสนุนเป็นบุคคลแรกว่าวิเศษแท้มีนานให้หลังซอกมุมต่างๆของดานจิ้งจอกปรากฏควันไฟพวยพุ่งขึ้นแปหัวจินยินและเลี้ยวลงที่เบื้องหน้าจอมดาบงมงายกล่าวว่าบริวารดานจิ้งจอกที่สวามิภักดิ์มีประมาณ50คนจะจัดการพวกมันอย่างไรจอมดาบงมงายกล่าวว่าปลดปล่อยไปเถอะ ปลดปล่อยไปหรือ มิฉะนั้นท่านสามารถเลี้ยงดูพวกมันหรือแปหอจินยินหัวโร่พลางกล่าวว่า อาตมายากจนข้นแค้น ไหนเลยเลี้ยงดูพวกมันได้แต่หากปลดปล่อยในลักษณะนี้เกรงว่าพวกมันอาจหลบหนีกลับเข้าสังกัดประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์คาดว่าคงไม่ประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ตอนนี้อาจยังอยู่ในดงสนพวกเราก็เคลื่อนกำลังตามติดอาจสามารถจัดการมัน แปหัวจินยินพองศีรษะเห็นพ้องชาติพุ่งขึ้นบนหลังคาเตออีกคราส่งเสียงระดมเรียกหาทั้งหมดจึงออกจากประตูค่ายชุมนุมรวมกันตะเตรียมลงจากเขาครั้นเมื่อตรวจนับจำนวนคน พบว่าพรรคโล่ทองสูญเสียศิษย์2 คน คนของสำนักเสี่ยวเหลี่ยมเดบูตึงเสียชีวิตฝ่ายละ3 คนบุรุษชาวนาและขนองน้อยกลับหายสาบสูญชอหุ่นปิวกล่าวอย่างตื่นตระหนกมีคนเห็นมันสองรับบาดเจ็บหรือประสบภัยหรือไม่ทั้งหมดล้วนสายหน้าปฏิเสธงวมเซียวเข็งตอนนี้ห่วงใยกังวลความปลอดภัยของบุรุษชาวนาที่สุดรีบกล่าวว่าเราจะเข้าไปสอหาดูมิทันขาดคำปรากฏเงารากสองสายวิ่งตะเบิงออกจากภายในค่ายกลับเป็นบุรุษชาวนาและขนองน้อยในซอกแขนทั้งสองยังมีพระร่างอิสตรีงามสองนางขนองน้อยโลดแล่นพลางร่ำร้องเพลงพวกเราฆ่ากลุ่มสองมุกแดนสวรรค์ได้เสียงขาดคำก็บรรลุถึงเบื้องหน้าทั้งหมดจอมดาบงมงายกล่าวอย่างสงสัยพวกนางเป็นใครแปหอจินยินสอดคำขึ้นเป็นนางแพทยาที่ประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ลงงมงาย หนึ่งเรียกว่าบงนางสุยหนึ่งเรียกว่าบงนางง้อ ฮวงเซียวเข็งชิงชังอาฆาตสองมุกแดนสวรรค์ที่สุดเข้าใจว่าเทพศักดิ์สิทธิ์ที่สองที่ไม่ชมชอบตัวเองเนื่องเพราะลุ่มหลงงมงายพวกนางพอเห็นสองมุกแดนสวรรค์เชกเช่นเผชิญพบศัตรูคู่แค้นถลันเข้าหากล่าวว่าพวกนางมีความผิดสมควรตายให้เราลงมือเอง จอมดาบงมงายตวาดเสียงทุ่มหนัก ล่าถอยมา ฮวมเซียวเข็งกล่าวว่าเป็นไรหรือ พวกนางเมื่อได้รับความรักความรุ่มหลงจากประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ก็มีคุณค่าใช้เป็นประโยชน์ขนองน้อยกล่าวว่าผู้เยาว์คาดคิดเช่นนั้นบงนางงอผู้นี้อาจสามารถแลกเปลี่ยนกับเสือแปรเราบุรุษชาวนาก็กล่าวว่าบงนางสุยก็ถูกเราฆ่ากลุ่มสามารถแลกเปลี่ยนกับเสือแปรเราเช่นกันฮวมเซียวเข็งแข็นหัวเราะกล่าวว่าประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ไม่ยอมปลดปล่อยเสือแปรพวกท่านเพียงเพื่อรับตัวนางแพทยาทั้งสองกลับคืนแน่นอนเรายังคงฆ่าพวกนางเถอะจอมดาบงมงายเน้นเสียงว่าฮวมเซียวเข็งท่านหากกล้าทำร้ายพวกนางเราหูจะไม่อภัยละเว้นท่านฮวมเซียวเข็งเชิดปากจนสูงชันได้แต่ล่าถอยมาจอมดาบงมงายโบกมือกล่าวว่าพวกเราลงจากเขาเถอะดังนั้นขบวนผู้คน100 กว่าคนย้อนกลับเส้นทางเดิมเคลื่อนลงจากยอดเขาเมื่อบรรลุถึงเชิงเขาเลี้ยวหน้ามองมาเห็นควันดำบนยอดเขาพวยพุ่งขึ้นสูงหลายวา ด่านจิ้งจอกตลอดทั้งหลังถูกเผาพลาญทำลายชอหุนปิวกล่าวว่าทลายได้อีกด่านหนึ่งแล้ว เกียกกหลังกล่าวว่าตอนนี้เพียงลงเหลือ นครทวิศักดิ์สิทธิ์แห่งเดียวเท่านั้น แปหอจินยินกล่าวว่าประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์ในดงสนตอนนี้คงเห็นยอดเขาด้านนี้เกิดเพลิงไหม้อาจคิดหลบหนีพวกเรารีบไป ทั้งหมดทุ่มเทฝีเท้าโลดตะบึงระยะทาง 3-4 ลี้ชั่วพริบตาก็บรรลุถึงจอมดาบงมงายหยุดยั้งชะงักที่นาดงสนกลางส่งแขนขวางกั้นทุกผู้คนกล่าวเบาๆทั้งหมดแยกย้ายกระจายออกโอบล้อมดงสนนี้ไว้จากนั้นบุกเข้าไป ทั้งหมดพอฟัง จึงแยกย้ายเป็นซ้ายขวาโอบกระนาบดงสนเป็นวงกว้างชอหุนปิวเงี่ยหูสดับฟัง ในดงสนกลับสงัดงันปราศจากซุ้มเสียงใดจึงกล่าวเกรงว่าหลบหนีแล้วจอมดาบงมงายกล่าวว่าฝ่ายตรงข้ามนำบุคคลสูญเสียสติสัมปชัญญะหลายคนร่วมทางมาคิดหลบหนีเกรงว่าไม่ง่ายได้นะรอคอยชั่วขณะเห็นทั้งหมดรายล้อมเป็นวงแล้วจึงโบกมือวูบโถมเข้าดงไม้ก่อนชอหุนปิวและพวกทั้งหลายตามติดอยู่ด้านหลังพอเหือโถมเข้าดงสนเห็นจอดไว้ด้วยรถม้าสองคันแต่ปราศจากร่องรอยผู้คนแม้แต่เงาชอหุนปิวฝืนย้ำยิ้มกล่าวว่าหลบหนีแล้วจริงๆ จอมดาบงมงายเปิดประตูรถทั้งสองคันกว่าตามองเห็นภายในรถเวิ้งว่างเปล่าต้องขมวดคิ้วกล่าวว่าประหลาดแท้ประมุขนิกายทวิศักดิ์สิทธิ์เดินเหินไม่สะดวกพวกมันสละรถทิ้งไว้ที่นี้จะหลบหนีอย่างไรยามนั้นทุกผู้คนเคลื่อนเข้าดงสนจากทั่วสี่ทิศแปดทางผู้เฒ่าเก่าขันกล่าวว่าฝ่ายตรงข้ามหลบหนีแล้วหรือ จอมดาบงมงายกล่าวว่าถูกต้อง ฝ่ายตรงข้ามทิ้งรถไว้ที่นี้ หลบหนีด้วยเท้าเปล่า นั่นกลับประหลาดแถมตัวประหลาดร่างติดกันสองคนนั้น ยามเดินเหินหนึ่งรุดหน้าหนึ่งถอยตาม หากไม่โดยสารรถไหนเลยหลบหนีได้ ถูกต้องหากปราศจากรถม้าคงไม่อาจหลบหนีไปไกล เกียกกลังพลันชี้มือไปยังลำต้นไม้ข้างเคียงร่ำร้องว่าพวกท่านดู ชอนปิวกว่าตามองตามปลายนิ้วของนางเห็นบนลำต้นไม้ตรึงติดด้วยกระดาษขาวแผ่นหนึ่ง จึงดีดกายเข้าใกล้ยืนมือตะบกกระดาษแผ่นนั้นลงมา ทั้งหมดห้อมล้อมเข้าชมดูเห็นบนกระดาษขีดเขียนอักษรมีใจความว่าเราพลาดพลังคำนวณผิดหลงกลพรากเสือออกจากถ้ำของพวกเจ้าแต่อย่าลืมว่าจอมเฒ่าชาวนาหลวงจีนเดินเหินผู้ทรงพลังจอมเซียนมุมมามผู้เฒ่าโลทองยังตกอยู่ในเงื้อมมือเราหากเก่งกล้าสามารถก็เดินทางสู่นครทวิศักดิ์สิทธิ์พิสูจน์ผลแพ้ชนะกัน จบบทที่ 95